สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ค่ะ แล้วก็จะมีการใช้ไพ่ยิปซีมาร่วมประกอบคำทำนายนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม ปี 2568 ซึ่งสมัยก็ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้วางแผนดวงชะตาของตัวเอง เพราะการดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า ปักแรกในปี 2568 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะในระยะปักแรกของเดือนมกราคมปี 2568 นี้ จะเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ มีการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า เพราะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรสถิตอยู่ที่ราศีธนู อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาคุณจะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้ คุณจะมีเกณฑ์ได้บุกเบิก ได้ทำสิ่งใหม่ๆ การที่ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวธาตุไฟ โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ซึ่งถือว่าเป็นราศีธาตุไฟ มันเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะมากๆนะคะ ถือว่ามาอยู่ถูกธาตุ คุณจะได้รับการผลักดันค่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆ จะมีการเรียนรู้นะคะ จะมีการต่อยอด มีการพัฒนา หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเคยติดขัดหรือเป็นปัญหา ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราจะพิจารณาดูให้ลึกลงไปนะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาว เจ้าบ้าน ในปัจจุบันนี้ดาวพระพฤหัสยังมีการโคจรวิปริตอยู่ อาจจะมีบางสิ่งที่เป็นอุปสรรคและทำให้คุณนั้นเจอกับปัญหาเกิดความไม่ราบรื่นขึ้นบ้าง ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นใจเย็นๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้รับกับความสำเร็จหรือมีข่าวดีเข้ามาในแง่มุมของการทำงานนะคุณจะมีโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนคอยผลักดัน มีคนคอยชี้แนะแนวทาง มีคนคอยส่งเสริมตัวคุณ ยิ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การวิจัย การพัฒนาองค์ความรู้ งานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ งานทางการ งานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการ งานเอกสารแบบนี้จะทำได้ดีนะคะ งานที่คุณจะต้องระมัดระวังคืองานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือ IT อาจจะมีความผิดพลาดข้อมูลสูญหายนะหรือว่าต้องมาแก้ซ้ำแล้วซ้ำอีก อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อย ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในช่วงนี้ในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะสามารถจัดการธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้ดีนะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม อยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา จะมีเหตุการณ์ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์เงินทองรายรับรายได้อย่างดีเป็นเรื่องที่เด่นชัดต่อดวงชะตาของคุณมากๆในเดือนมกราคมนี้ไม่ว่าจะเป็นปักแรกหรือปักหลังคุณได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินอะไรก็ตามที่คุณเคยทุ่มเทอะไรก็ตามที่คุณเคยใช้แรงใช้กายใช้ใจไป คุณจะสามารถจัดการสิ่งนั้นให้เห็นผลผลิตให้เห็นดอกเห็นผล และพอคุณได้รับมามันก็ทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจรู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งได้ มันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาฟ้าเปิดเป็นอย่างมากโดยเฉพาะดวงชะตาฟ้าเปิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองการจัดการธุรกรรมทางการเงินต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เคยติดขัดหรือว่ามีปัญหาทางด้านการเงินคุณจะหาทางออกทางแก้ได้ดีค่ะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะหมดไปโดยสิ้นเชิงนะแต่ชาวลัคนาราศีเมษก็จะมองเห็นลู่ทางมีหนทางในการจัดการแล้วก็สามารถรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีมากกว่าเดิม ชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆอยู่เสมออย่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะในระยะนี้นะไม่เหมาะที่จะอยู่นิ่งเฉยๆไม่เหมาะที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะควรจะไปเจอผู้คนมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติมีการพบปะสังสรรค์นะคะมีการรู้จัก connection ใหม่ๆมันจะนำพาโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่โดยไม่ทำอะไรเพราะจังหวะนี้ดวงดาวโคจรมาเอื้อประโยชน์แก่ตัวเองแล้วต้องลงมือทำค่ะมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความก้าวหน้าโดยเฉพาะการก้าวหน้าในเรื่องของการเงินการทองโดยเฉพาะการก้าวหน้าในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศ นี่แหละค่ะเป็นช่วงเริ่มต้นปีที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในราศีกุมมาอยู่ในเรือนลาภะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็โคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนสุภะ และหลังจากนั้นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธก็จะโคจรยกเข้าสถิตที่ราศีมังกรมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินดีต่อเนื่อง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่สดใสมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยเขาจะเริ่มโคจรเป็นปกติแล้วจะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีกำลังวังชาต่อเนื่องคุณต้องเร่งสร้างนะคะใครอยู่ในสายงานใดต้องเร่งผลิตผลงานออกมาใช้ความคิดใช้ศักยภาพใช้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มกำลังแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือด้านการเงินมีมุมที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตาคุณอย่างแน่นอนสภาวะหนี้สินที่คุณเคยเดือดร้อนเคยไปหยิบยืมใคร ในช่วงนี้ก็จะเริ่มเคลียร์หนี้สินเก่าๆได้ดีขึ้นการงานที่มันเคยติดขัดมีปัญหาพอเข้าสู่ปีใหม่แล้วมันเป็นเหมือนกับว่าปีหน้าฟ้าเปิดปีหน้าฟ้าใหม่ มันคนละฟ้ากับปีเก่าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมันจะมีมุมที่ดีคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้างและประกอบกับตัวคุณมีสติมีปัญญามีความรู้ที่จะคลี่คลายเรื่องราวต่างๆด้วย จังหวะนี้นะคะเป็นจังหวะที่เด่นมากสำหรับชาวเมษในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดาวพระศุกร์ดาวปัตตนิมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะมีเสน่ห์มากค่ะดาวพระศุกร์มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหู คือเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะได้รับการสนใจจากใครบางคนมากเป็นพิเศษนะถ้าคุณยังโสดนะคือเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มีคนแอบรักแอบชอบแอบมองคุณหรือถ้าคุณจะไปจีบไปชอบใครก็มีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กัน นะคะ และมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษท่านที่มีคู่จะสามารถช่วยกันทำมาหากินเก็บหอมรอมริบผลักดันชีวิตคู่ของตัวเองได้ดีอย่างมากเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีเมษคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะจากเดิมที่เคยมีปัญหาติดขัดคุยกันไม่กี่วันไม่กี่คำนะคะก็ทะเลาะกันแล้วแต่ระยะนี้รู้สึกว่าจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแต่ละฝ่ายรับเหตุผลของกันและกันได้ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการแปรปรวนทางด้านอารมณ์มาบ้างนะแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรอาจจะแง่งอนกันบ้างแต่ก็อยู่ในจังหวะที่เคลียร์กันได้ ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุกันบ้างนะคะอยากจะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหวัดเป็นไข้ระบบทางเดินหายใจปอดบวมนะคะมีเสมหะไอเจ็บคอคัดจมูกเป็นหวัดอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาในแนวนี้นะคะเพราะว่าอากาศเองก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยกลางวันเนี่ยจะร้อนแต่พอช่วงเช้าก็จะหนาวนะคะก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันนะคะ ในแง่มุมของโชคลาภค่ะตรงนี้ถือว่าเด่นมากมีโอกาสได้เงินก้อนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกหรือเงินที่มาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเงินที่ได้มาจากความเสน่หา จะมีเกณฑ์ได้รับมานะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่าเงินนั้นจะมาจากการทำงานหรือเงินนั้นมาจากการเสี่ยงดวงเงินนั้นมาจากมีคนอื่นมาให้คุณหรือได้มาจากลูกหนี้เก่าๆหรือได้ผลตอบแทนมาแบบเขาเรียกว่าเป็นเงินปันผลประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทุกอย่างมันมาในรูปแบบของเงินมันค่อนข้างเด่นชัด ชาวลัคนาราศีเมษก็สามารถน้อมเอาพลังงานดีๆตรงนี้ไปได้เลยนะคะในจังหวะปักแรกของเดือนมกราคมนี้ดวงชะตาโดดเด่นมากนะ มีช่องทางในการทำงานใหม่ๆมีชื่อเสียงมีโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ก็ยังมีแรงกดดันเข้ามามากพอสมควรเพราะว่าคุณค่อนข้างตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงเริ่มต้นปีมาเนี่ยชาวเมษจะตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะคะว่าอยากจะให้งานมันเป็นในรูปแบบใดเงินจะต้องเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใครที่กำลังมองหางานนะในระยะปักหลังจะโดดเด่นกว่าสำหรับคนที่ยังว่างงานหรือตกงานอยู่ปักหลังจะมีความโดดเด่นมีเกณฑ์ได้งานที่ถูกใจแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปักแรกคุณไม่ต้องทำอะไรนะคะสามารถที่จะยื่นใบสมัครไปได้เลยกระจายยื่นไปให้เยอะๆนะคะแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในช่วงปักหลังนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ